สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอที่เป็นเคสที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆเราดูนะครับ หรือว่า เอฟ ซี เราดูที่กำลังจะหัดซ่อมนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็น SAPPHIRE RX ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ จิกนะครับผมเป็นการ์ดจอเปิดติด แต่ไม่มีภาพนะครับ เท่าที่เราเช็คไปแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีเช็คเบื้องต้นในคร่าวๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งเราได้เช็คไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ แต่เราก็จะมาทำคลิปเช็คกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม <coughs> เบื้องต้นมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็เช็คจากจุดที่เราเคยเช็คประจำแล้วก็คือ สิบสอง โวลต์ด้านบนด้านล่างนะครับ ก็คือเห็นไหมครับไม่ช็อต ไม่ช็อตนะครับ แล้วก็เราก็เช็คฟิวส์ไม่ขาดนะครับ เห็นไหมครับ เช็คฟิวส์ฟังเสียงเอาได้กันเนาะ เช็คฟิวส์นะครับ ฟิวส์ก็ไม่ขาดนะครับ ฟิวส์ไม่ขาด อ่า ต่อไปขั้นตอนการที่เราก็ต้องมาเช็คสัญญาณที่เข้าไปในตัวชิปนะครับ ขาดอีกสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับ ก็ไม่ขาดนะครับ ขั้นตอนต่อไปในการเช็คก็เอามิเตอร์จิ้มไปที่หม้อแปลงนะครับ ว่ามีหม้อแปลงตรงไหนที่มันติดกาวหรือเปล่านะครับ ติดกาวหรือว่าคือช็อตนั่นเอง ช็อตเหมือนประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็จิ้มไปที่หม้อแปลงแรกนะครับ ก็คือไม่ช็อตนะครับ ต่อไปก็หม้อแปลง จี พี ยู ไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อตนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแรมนะครับ มันจะมีชุดหนึ่งนะครับที่เป็นแรม อ่า อันนี้น่าจะเป็น จี พี ยู นะครับ จี พี ยู โอห์มจะต่ำหรือว่าติดโอห์มนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ ส่วนแรมนี่ก็เหมือนแรมมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ โอเค ติดเหมือนกัน แสดงว่าสี่หม้อแปลงนี้เป็น จี พี ยู นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแรมแน่นอนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแรมแน่นอน หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่ดูก็ น่าจะใช่นะครับ ถ้าเทียบหลักการวัดง่ายๆ เราก็ลอง วัดดูนะครับ อ่า ดูนะครับ อ่า เนี่ยครับ อันนี้เป็นแรมแน่นอนนะครับ เป็นหม้อแปลงแรม อยากรู้เราก็จิ้มไปเลยครับ เห็นไหมครับ เทียบขา อันนี้เป็น C C filter ของชุดแรมนะครับ คือชุดแรมอยู่ด้านนี้ นี่เป็น C filter นะครับ ผมจิ้มไปเลย เห็นไหมครับ ไม่ช็อตนะครับ ส่วน ส่วนมากเนี่ยแรมมันจะโอห์มประมาณนี้นะครับ เพราะอ่า process ในขั้นตอนต่อไปก็เลยอีกหม้อแปลงหนึ่งก็คือหม้อแปลงนี้นะครับ ผม หม้อแปลงนี้ อ่า ไม่ช็อตนะครับ ขั้นตอนต่อไปในการเช็คนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็แต่ตัวนี้ไม่ต้องเช็คเรื่องภาพนะครับ เพราะว่าผมได้เช็คไปแล้วคือภาพมันไม่ออกนะครับ ภาพมันไม่ออก โอเค แต่เราจะมาเช็คไฟให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละชุดไฟเนี่ยมันออกตรงไหนบ้างนะครับ โอเค เราจะเริ่มกันที่หม้อแปลงแต่ละหม้อแปลงนะครับ ก็คือเริ่มที่หม้อแปลงนี้ก่อนละกันนะครับ เราจะไปทีละหม้อแปลงนะครับ เพื่อว่าเราจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะ กล้องก็เอียงๆหน่อยแต่ก็พอเห็นโวลต์อยู่นะครับผม โอเค เราก็จะลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ แล้วก็ on ดู เคสนี้อาจจะเป็นเคสที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับผม โอเค เราก็มาจิ้มที่หม้อแปลงแรกนะครับ ก็คือหม้อแปลงแรกก็ขึ้นที่ ศูนย์จุดเก้า โวลต์นะครับ แล้วก็หม้อแปลงที่ จี พี ยู เห็นไหมครับ ศูนย์จุดเก้า ศ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า และก็ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ส่วนหม้อแปลงนี้ก็เป็นหม้อแปลง สิบสอง โวลต์ไหม สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องสงสัยครับ สิบสอง โวลต์แน่นอน อ่า แล้วมันก็จะมีสองหม้อแปลงที่เราเช็คไม่ได้ครับ คือหม้อแปลงนี้กับหม้อแปลงนี้ครับ เพราะว่าขามันอยู่ด้านล่าง โอเค เราไปเช็คขากันเลย ก็คือหม้อแปลงตัวนี้ก็จะมีสองหม้อแปลงที่เราจะทำการตรวจเช็คได้คือหม้อแปลงนี้กับหม้อแปลงนี้นะครับ โอเค เรามาวัดไปพร้อมๆกัน โอเค เราก็ออกสวิตช์นะครับผม แล้วเราก็วัดของตัวที่ตรงนี้ที่เราบอกว่าเป็นชุดแรมหรือเปล่านะครับ ชุดแรมนะครับ โอเค เราจิ้มดูนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ แรมมันจะประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ถ้าเป็นบอร์ดตัวใหม่ๆก็จะประมาณ หนึ่งจุดสาม โวลต์นะครับ อ่า แล้วก็มันมีอีกหนึ่งหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงนี้ เคสนี้เป็นเคสน่าสนใจนะครับ เลยมาทำให้ดู แล้วก็เป็นเคสที่ดูเหมือนจะไม่ยากเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ออกหนึ่งหม้อแปลงนะครับ ถ้ามันไม่ออกหนึ่งหม้อแปลงนะครับ เราต้องมาหาสาเหตุนะครับ ว่าทำไมหม้อแปลง หม้อแปลงตัวนี้มันถึงไม่ออกนะครับ ถ้าเกิดว่าหม้อแปลงใดหม้อแปลงหนึ่งไม่ออกเนี่ย ไฟมันไม่ออกไม่ครบ ภาพมันก็จะไม่มานั่นเอง อันนี้เป็นเป็นเคสที่น่าสนใจนะ เป็นอาการที่น่ามาทำให้ดูนะครับ เราเลือกมาทำให้ดู อ่า เราพอเรามาเช็คกันคร่าวๆแล้วนะครับ คร่าวๆแล้วนะครับ มันก็อันนี้ก็จะเป็นชุดหม้อแปลงที่เราวัดไฟไม่ออกนะครับ ซึ่งพอเราเช็คไล่วงจรไปแล้วนี่เราได้เช็คไปรอบนึงนะครับ และอันนี้เรามาสรุปเลย และก็เป็นการสอนวิธีเช็คเบื้องต้นเลยนะครับสำหรับใครที่อยากหัดซ่อมการ์ดจอก็มาวิธีเช็คก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ที่เราเช็คมานะครับ เรารู้สึกว่าจะมี R R field ตัวนี้นะครับ คือ R field ตัวนี้มันขาดนะครับ มันขาดต่อเมื่อพอเรามาวัดเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันมีค่าโอห์ม มันมีค่าโอห์มเยอะ มันมีค่าโอห์มเยอะ อ่ะ กล้องไม่เห็นนะครับ กล้องไม่เห็น อ่ะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ค่าโอห์มมันเยอะ เห็นไหมครับ ประมาณ ห้าร้อย กว่า หกร้อย กว่า ก็คือมันขาดนั่นเอง โดยมากแล้ว พวก R field หรือ R อะไรเนี่ยครับ มันจะขึ้นประมาณสองนะครับ หรือว่าขึ้นประมาณหนึ่งประมาณนี้ หรือลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ โอเค เห็นไหมครับ อาจจะเป็นอาการที่ไม่ยากนะครับ ไม่ยากสำหรับคนที่ซ่อมเป็นนะครับ แต่ถ้าใครซ่อมไม่เป็นนะครับ บอกเลยนะครับ ยากแน่นอนครับ เพราะว่าเราไม่รู้วิธีไล่ไล่ยังไงนะครับ การเวลามาดูเราแล้วเนี่ย เวลาเราทำติดอาจจะดูเฮ้ยทำง่ายไปกับการที่เราคิดราคานี้นะ อะไรเนี่ยมันง่ายไป แต่มันไม่มีอะไรง่ายไปนะครับ มันเป็นค่าความรู้นะครับผม อันนี้ความจริงเราไม่ต้องมาเปิดเผยก็ได้นะครับ เก็บไว้คนเดียว แต่เห็นในช่องเรามี เอฟ ซี ที่หัดซ่อมกันหลายคน ก็เป็นวิธีเช็ค guideline เบื้องต้นละกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวที่มันเสียอยู่หรือว่ามันขาดอยู่นะครับ โอเค เราก็จะเอามันออก โดยเอาโดยเปลี่ยนมันก่อนแล้วกันครับ เอาตัวที่เสียมันออกไปก่อน อันนี้ยังไม่ได้สรุปนะครับว่าเปลี่ยนไปแล้วมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แต่เป็นเคสที่ผมว่าเอามาทำให้ดูนะครับ เผื่อใครๆที่กำลังหัดซ่อมเนี่ยอยากจะลองซ่อมนะครับ อาจจะอาจจะซ่อมได้เลยก็ได้นะครับ แต่วิธีเช็คก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เช็คเบื้องต้นเลยนะครับ อาการลักษณะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค เรามาลองดูกัน เอาออกก่อนแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเรามาวัดไฟชุดนี้ต่อนะครับ <laughs> ว่า วัดแล้วเขาเรียกว่าไฟมันจะมาหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราพักคลิปไปก่อนเพื่อเราจะไปหาอะไร อ่า ครับ ตอนนี้เราก็ได้อะไรที่เราจะต้องการใช้นะครับ เราก็จะทำการวางมันไปนะครับ วางมันไป เดี๋ยวเราก็ต้องมาเช็คกันอีกครั้งนึงครับ ว่าเราใส่อะไรตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ไฟมันจะออกหรือเปล่านะครับ เป็นเหมือน R fill นะครับ R fill มันขาด อาจจะดูถ้าเกิดว่ามันติดนะครับ <laughs> สมมติถ้ามันติดนะครับ มันดูเหมือนง่ายๆ อาการง่ายแค่นี้ผมก็ทำได้ ก็ถ้าทำได้ก็ยินดีด้วยนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ ใครทำได้ก็ดีใจด้วยนะครับ ถ้าใครทำไม่ได้ก็ส่งมาหาเราได้นะครับ ส่งมาหาเราได้ โอเค หลังจากเปลี่ยนเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาลองทำความสะอาดดูนะครับ ว่า มันได้หรือเปล่า เราก็ต่อวัดไฟกันดูนะครับ ว่า ไฟตรงชุดที่มันไม่ออกเนี่ย มันออกหรือยังนะครับ โอเค เราก็ต้องไปทำการต่อกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ก็ ก็หวังว่ามันจะเป็นอาการง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นอาการง่ายๆนี่ถือว่าโชคดีไปนะครับ แต่ถ้ามันไม่ง่ายก็เสียใจด้วยแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปไกด์ไลน์ในการซ่อมแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าอาการบางครั้งมัน มันอาจจะง่ายอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาต่อวัดไฟกันดูนะครับ ว่าไฟมันออกหรือเปล่านะครับ โอเค เรามาต่อกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันติดปุ๊บเราก็สลับจอเลยนะครับ ผมเราตอนนี้เรายังไม่ต่อจอแล้วกันนะครับ ขอเราวัดไฟตรงชุดที่มันไม่ออกก่อนแล้วกันนะครับ ว่า มันดีขึ้นหรือเปล่าเนาะว่าไฟมันออกหรือยังเนาะอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือหม้อแปลง ชุดนี้นะครับ ที่หม้อแปลงไม่ออกหม้อแปลงชุดนี้เป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์มันออกไปแล้วนะครับ โอเค เรามาเริ่มกัน ก็หวังว่ามันจะออกนะครับ ก็ถ้าไม่ออกก็คงต้องน่าจะงานยากนะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ แต่ถ้าเกิดเข้ามาดูและได้ความรู้ก็ถือว่าดีใจด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เราก็ไปวัดที่หม้อแปลงที่เราคิดว่ามันจะมีไหม โอเค <laughs> ก็โดยรวมแล้วก็ไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ อ่า ถ้าไม่ออกนี่เราต้องมาไล่นะครับ การที่ R ฟิวขาดได้เนี่ย มันอาจจะมีอะไรหนักกว่าที่เราคิดไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ มันก็ยังไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะไปไล่เดี๋ยวเราไปไล่ดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเค คือประมาณว่า <coughs> เราเปลี่ยนไปแล้วมันก็ยังไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันติดก็ดีใจด้วยนะครับ ถ้ามันไม่ติดเราก็ต้องมาเสียเวลาไล่ขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิป guideline ในงานซ่อมนะครับ อาจจะเป็นการเสนอเป็นการวิธีสอนเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่อาจจะมีอาจจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์เราก็ต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้เป็นชุด สิบสอง โวลต์ อ่า ผมคิดว่ามันขาดไปแล้วนะครับ มันขาดไปแล้ว แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่ ทำให้มันขาดนะครับ โอเค มันมีอยู่ในวงจร เอามันออกก่อนแล้วกันนะครับ โอเค มันขาดไปแล้ว อ่า ขาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขาดเป็นที่เรียบร้อย งั้นแสดงว่าในระบบของไลน์ในงานซ่อมเราเนี่ย มันต้องมีอุปกรณ์ที่มันช็อตอยู่นะครับ ที่ทำให้ฟิวส์เราขาดได้ โอเค นะครับ ช็อตแน่นอนครับ ช็อตแน่นอน โอเค งั้น อันนี้น่าสนใจแล้วว่าอะไรที่ทำให้มันช็อต อันนี้เราต้องมาหากันแล้วกันนะครับ การที่มันช็อตแบบนี้นะครับ ใส่ไปแล้วช็อตเลยเนี่ยเปลืองฟิวส์มากนะครับ ความจริงเราก็ทำงานค่อนข้างสับเพร่านะครับ ปกติแล้วเนี่ย การที่มันทำให้ฟิวส์ขาดได้เนี่ย มันต้องมีอะไรที่ไปทำให้ฟิวส์ขาด หรือทำอะไรที่มันหนักนั่นเอง ซึ่ง ตอนนี้เราก็ขอไปหาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันให้อีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้เราขอไปหาอะไรตัวที่เสียก่อน แล้วเราค่อยมาสรุปอาการอีกครั้งหนึ่ง อ่า ต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เจอตัวที่มันช็อตเอาเราตัวที่มันช็อตนะครับ ที่ทำให้ R ฟิวขาดนะครับ คือใส่ไปใหม่แล้วมันก็ขาดอยู่ดี คือตัวนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่ตัวที่ออกไปแล้วก็คือตัว C filter นั่นเอง แล้วก็ลองได้เปลี่ยน R ฟิวใหม่อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้เราก็จะมา test กันอีกครั้งนึงนะครับว่า มันจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค เราก็จะไป test พร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมคือยังไม่ได้ทำการ test ก่อนเลยนะครับ คือ test ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าได้หรือไม่ได้ไงก็ถือว่าเป็นความรู้สำหรับท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น guideline ในงานซ่อมแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการลองเช็คกันอีกครั้งหนึ่งว่า มันจะได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็ ยังไม่ได้ลองนะครับ เราจะลองไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ระบบที่เราเช็คเนี่ยเป็นวิธีเช็คเบื้องต้นเลยนะครับ โอเค เราก็วิธีเช็คก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ โอเค เราก็จะมาดูจุดที่มันไม่ออกเหมือนเดิมก็คือหม้อแปลงชุดนี้นะครับ โอเค เราก็จะมาโฟกัสที่ หม้อแปลงชุดเดิมเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าคงไม่มีไฟลุกไฟไหม้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีประโยชน์หรือเปล่า เปิดเลยนะครับ คงไม่มีไฟลงไฟลุกนะครับ โอเค เราลองกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ จัดเลยนะครับผมเปิดแป๊บ ไม่มีไฟไหม้นะครับ เรามาลองต่ออ้าวถ้ามีเสียงแบบนี้ไฟมาเรียบร้อยนะครับเป็นไฟ ศูนย์จุดแปด โวลต์นะครับจากที่มันไม่มานะครับตอนนี้มาแล้ว อ่าเห็นไหมครับวิธีเช็คเหมือนจะง่ายๆนะครับ มันง่ายสำหรับช่างนะครับแต่มันอาจจะไม่ง่ายสำหรับท่านผู้ชมนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะขอลองต่อจอก่อนแล้วกันนะว่า มันจะติดหรือเปล่านะครับเป็นเคสที่ดูเหมือนง่ายๆนะครับง่ายมากเลยนะครับง่ายสำหรับคนที่ซ่อมเป็นนะครับแต่มันไม่ง่ายสำหรับคนที่ซ่อมไม่เป็นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอดูกันแล้วกันนะครับว่ามันมีภาพหรือเปล่า อ่าภาพมาด้วยครับเราก็จะมาพลิกกล้องกันเลยแล้วกันนะครับครับตอนนี้เราก็จะมาต่อเพื่อจะดูภาพแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะก็จะรกๆหน่อยนะคงเข้าใจกันเนาะโต๊ะงานช่าง โอเคเราก็จะมาเปิดสวิตช์นะครับแล้วก็จะมาออนดูกันว่ามีภาพหรือเปล่านะครับแต่มันมีภาพแล้วเนาะเมื่อกี้ผมก็บอกไว้แล้วว่ามันมีภาพนะครับถ้าไฟมาครบยังไงก็น่าจะมีนะครับจากอาการที่มันช็อตนะครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วภาพออกมาปกติ ชุดอื่นนี่เราคงไม่ต้องไปวัดนะครับเพราะว่าเราวัดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าวงจรไฟมันออกหมดนะครับมีแต่หม้อแปลงนี้หม้อแปลงเดียวนะครับที่ไฟมันไม่ออกแล้วก็มาแก้ไขหาตัวที่มันเสียซะแล้วก็เอา จัดการให้มันเรียบร้อยนะครับภาพก็มา อย่างที่เราคิดเลยครับอาการเหมือนง่ายๆนะครับดูเหมือนง่ายมากนะครับแต่ความจริง ต้องซ่อมเป็นนะครับมันถึงจะง่ายนะครับถ้าซ่อมไม่เป็นไม่ง่ายนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาติดตามเราหรือเป็น เอฟ ซี เรานะครับส่วนคนที่ยังไม่เคยติดตามเราก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาคลิปที่งานซ่อมที่เราดูแล้วมันมีประโยชน์เนี่ยเอามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆสมาชิกของเราดูเหมือนเดิมแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ